สวัสดีทุกคนนะคะผมวันนี้นะคะผมจะมาสอนทุกคนทำการแจ้งเตือนเมื่อมีคนเข้าออกช่องเสียงนะคะผมใน แอปพลิเคชัน Discord นะคะผมเนี่ยครับผมก็จะเป็นการแจ้งเตือนประมาณนี้นะคะผมว่า คุณหรือใครนะครับเข้าห้องนะครับคือ join voice channel นะครับผมก็บอกนะครับว่าเข้าห้องอะไร วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะคะผมกี่วินาทีคือละเอียดมากๆนะครับด้วย BOT:MIU นะคะผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะคะเราก็เชิญบอทมิวก่อนนะคะผมก็กดไปเลยว่าเพิ่มไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ไปทำตามที่เขากำหนดให้ทำนะคะผม พอเพิ่มเข้ามาปุ๊บนะคะ บอทมิวก็จะส่งข้อความนี้มายังเซิร์ฟเวอร์ Discord ของเรานะคะผม ดูวิธีการทดสอบการตอบสนองนะกดพิมพ์ไปเลยค่ะว่าชื่อเขาว่าแหละชื่อมิวนะคะกดไปเลยพิมพ์มิวนะคะ ถ้ามีตอบเจ้าค่ะแบบรวดเร็วก็คือการตอบสนองของเซิร์ฟเวอร์คุณค่อนข้างดีนะคะผม บางอันอะคือแบบผมรอนานมากเลยนะกว่ามิวจะตอบอะไรแบบเนี้ยก็คือผมถ้าใครไปเตะนะมิวอาจจะงอนเราได้นะคะผม <laughs> โอเคเรามาดูวิธีการทำดีกว่าอย่างแรกนะคะให้ทุกคนสร้างช่องก่อนนะครับ การแจ้งเตือนคนเข้าออกนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าออกมามันจะเป็นแบบ บอทแบบทั่วไปนะคะซึ่งมีคนหลายคนเขาสอนเยอะแล้วไงก็ของเราเป็นการแจ้งเตือนคนเข้าออกช่องเสียงนะคะผม ช่องเสียงโอเคค่ะผมการแจ้งเตือนคนเข้าออกช่องเสียงอะเดี๋ยวค่อยไปตกแต่งทีหลังก็ได้นะหรือใครตกแต่งอะไรก็ได้นะคะผม พอสร้างห้องเรียบร้อยนะคะผม กดไปที่หน้าโปรไฟล์ของบอทมิวนะคะกดไปที่การตั้งค่าบอทนะคะผมกดไปเลยค่ะผม ก็รอตกแป๊บนึงนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแถบนี้ขึ้นมานะคะบอทมิวกับบอท area นะคะผมกดไปที่บอทมิวค่ะ เนี่ยค่ะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมนะคะผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแบบ ก็จะขึ้นให้เราเชื่อมต่อนะคะแต่ว่าถ้าใครเชื่อมแล้วก็คือจะขึ้นชื่อเรานะคะผม แล้วถ้าเซิร์ฟเวอร์ใครไม่ขึ้นนะคะให้กด reload ข้อมูลนะคะผมปิดแท็บไปเลย นะคะผมต่อไปนะคะให้เราเลือกหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ของผมเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ X T Official นะคะผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะคะผมเอามาไว้คุยกันนะครับใครมีปัญหาอะไรอะไรยังไงนะครับก็มาไว้คุยกันได้นะครับผม โอเคพอกดมาปุ๊บนะครับก็จะเข้าแท็บนี้นะครับผมกดไปที่ปุ่มสีฟ้าเนี่ยครับสามสามขีดเนี่ย นะครับผมแล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับคำนี้นะคะผมกดไปเลยครับ พอกดมาปุ๊บนะคะผมของทุกคนนะก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมก็คือของทุกคนจะขึ้นปิดการใช้งานนะคะผม อ่ะ นี่นะครับคนทุกคนจะขึ้นแบบว่าปิดการใช้งานแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งปิดเมื่อกี้นะครับผมลืมปิดนะ อ่ะขึ้นแบบนี้ทุกคนนะครับผมสำหรับใครยังไม่ตั้งค่าจะขึ้นแบบนี้ทุกคนนะครับ กดไปที่คำว่าปิดการใช้งานนะครับผม กดไปเลยครับ แล้วก็หาช่องนะครับ ช่องที่ต้องการทำนะครับ ช่องใครไม่ขึ้นก็ให้กด reload ข้อมูลนะครับ อย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับผม แล้วถ้าของใครขึ้นแล้วก็กดหาช่องที่เราต้องการนะครับผมเอาช่องการที่จะคนเข้าออกนะครับผมแล้วกดบันทึกไปเลย อ่ะเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครขึ้นสีแดงก็คือมันไม่ได้นะครับ อาจจะลืมให้บทบาทหรือว่าช่องนั้น บอทเข้าไม่ถึงนะครับเพราะไม่ได้ให้บทบาทบอทก็ให้ซะนะครับผมครับ ข้อความใดที่ไม่ขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมให้บทบาทบอทให้สิทธิ์บอทในการส่งข้อความด้วยนะครับผม เรียบร้อยกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับผมว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผมไป